ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย มีพ่อแม่มีครูบาอาจารย์เขาสอนเอาไว้ ไม่ทำบุญอย่าเพิ่งทานข้าว พ่อแม่บางคนสอนลูกอย่างเงี้ย โบราณกาล อีหนู ยังไม่ใส่บาตรเลยลูกอย่าเพิ่งกินข้าวนะลูกนะ อีหนู ทำบุญซะก่อน ค่อยกินข้าวลูก เป็นที่มาของ ความน่าชื่นใจ คุณโยมท่านหนึ่ง ต้องใส่บาตร ทำบุญ ด้วยการหาข้าว หาปลา ให้พ่อให้แม่ก่อน เป็นความประทับใจมากที่สุดเลย หาข้าวให้พ่อให้แม่ก่อน แล้วเป็นความปลาบปลื้มใจเห็นแม่กินข้าวได้พ่อกินข้าวได้ นี่ข้าวนะพ่อนี่แกงนะพ่อนี่กับนะพ่อ นี่ปลานะ เป็นความระรื่นหูเป็นความประทับใจ แม่ หนูเลือก เอาก้างออกให้แล้วนะ นี่เนื้อปลาล้วนๆเลย แม่นี่ก็ต้มกุ้งนะ มันเป็นความสุขใจเป็นความอลังการของชีวิต ของคนที่มีลูกของคนที่อยู่ในบุญ คุณโยมท่านนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันอยู่ในบุญเสมอ เพราะอยู่ใกล้วัด อยู่ใกล้วัง มีหน้าที่ลกยก สำรับกับข้าว ไปถวายพระมหาเถระ มีหน้าที่ดูแล พ่อแม่ก่อนเสมอ ให้ท่านทานข้าวก่อน กลายเป็นความสุขที่ยึดเป็นประจำของชีวิต ในปัจจุบันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน มีชีวิตอยู่ไม่ลำบาก สุขใจสบายใจ ผาสุขใจเป็นที่สุด จากการที่อยู่ในบุญเนี่ย ความที่ใจใส ใจสบายไม่คิดมาก มีเพื่อนมีพี่มีน้อง และรักทุกคน วันนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ทุน บุญกุศล ด้วยการถวายภัตตาหาร กับมูลนิธิวัดไตรมิตรวิทยาราม พระสงฆ์ เจ้าหน้าที่ภายในวัด ได้ทานก็มีความสุขสบายใจผาสุขใจ อนุโมทนาสาธุการกับ พี่โสภาธนะไพบูลย์ หรือพยาบาลโสภาธนะไพบูลย์ พร้อมด้วย คุณผู้ชายสามีผู้เป็นที่รัก เสมอต้นเสมอปลาย รักวันนี้ เมื่อวานนี้ วันก่อนนี้ ปีกาย ปีก่อนโน้นรักยังไงถึงปัจจุบันนี้ก็รักอย่างนั้น ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากใจ ความรักความผูกพันที่เกิดจากใจหาได้ยาก บุญกุศล จากการที่ มีครอบครัวดี สามีดี พ่อแม่ดี ลูกดี กลายเป็นความสุขเล็กๆที่อยู่ในใจ ทำบุญเสมออยู่ในบุญเสมอ ขออนุโมทนา ท่านเจ้าภาพซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋นในวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะความพร้อม สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตูมาวินาสันตุอายุวันโน สุขังพลังสา